สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม วันนี้ทางบริษัท mcc Engineering สองพันสิบเอ็ด จำกัดนะครับผม เรามาอยู่กันที่ไซต์บ้านวงพนากิจนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือบ้านเรือนไทยนะครับ ที่พระรามสองนะครับผม นี่นะครับตรงนี้หน้าที่ตอนนี้งานของเราก็คือหนึ่งก็คือว่า เราก็ทำการเสริมน้ำขังนะครับทำการเสริมน้ำขังเสร็จเนี่ย เราก็จะทำการซ่อมแซมพื้นนะครับผมซ่อมแซมพื้นรอยแตกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำการ surface ด้วย soft base นะครับทำการ surface หน้าทับทั้งหมดเลยครับผม เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็คงจะทำการทาสีตีเส้นนะครับผม ก็ตาม step ของเราครับ ให้ได้มาตรฐานสนามเทนนิสระดับ ไอ ที เอฟ ระดับสามนะครับผม ตรงนี้นี่นะครับ ส่วนลูกค้าเลือกสีก็จะเป็นสีเดิมครับ สีเขียวข้างในข้างนอกเป็นสีแดงนะครับ เป็นสีคลาสสิกครับ สีดั้งเดิมของสนามกีฬาสนามเทนนิสนะครับผม เช้านี้ทางทีมงานเราก็เริ่มเตรียมการนะครับ เพื่อหนึ่งทำการซ่อมแซมแล้วก็คราวก่อนเราเข้ามาวันหนึ่งแล้วครับ เรามาไล่ test เรื่องเสริมน้ำขัง แล้วก็ทำการซ่อมพื้นบางจุดนะครับผม คาดว่าเดี๋ยววันนี้เราคงคงต้องทำการซ่อมเพิ่มเติมอีกครับ ตรงนี้แล้วส่วนนี้ครับ สังเกตดูว่าพื้นมันทรุดทรุดนะครับผม ตรงนี้น้ำจะขังเยอะมากฝั่งนี้ เราก็พยายามหาทางระบายให้น้ำมันออกข้างๆนะครับผม โอเค บริษัท mcc Engineering สองพันสิบเอ็ด จำกัดนะครับผม เรารับสร้างนะครับผม รับปรับปรุงซ่อมแซมนะครับ แล้วก็ทาสีตีเส้นพื้นสนามกีฬาทุกประเภทนะครับ ไม่ว่า indoor outdoor ไม่ว่าจะเป็นพื้นอะคริลิก พื้น พี ยู พื้น Epoxy ทางเรายินดีทำหมดเลยนะครับ รวมถึงงานระบบรั้วเหล็กรั้วรั้วตะข่ายและระบบไฟนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า แปด ห้า ศูนย์ นะครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี ก็ตัว M ตัว R ตัว H ตัว O ตัว N นะครับ ผมช่างนบนะครับ ยินดีนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาฟรี ติดต่อมาได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ